เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่กันในรองคู่เอกนะครับของศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นฝ่ายแดงครับเพชรสังวาลครับปะทะกับอรรถชัยนะเปิดกันมาในยกที่3เลยครับ เลทตอนนี้อรรถชัยนะน้ำเงินต่ออยู่ประมาณ 5-3 ได้ครับ ขวาไปครับโอ้โหโดนหมัดตรงไปครับ หน้าหงายเหมือนกันครับเพชรสังวาล ทีมลำตัวโดนแข้งซ้ายคืนมา ซ้ายขวาไป แหมรูปร่างช่วงชกนี่แน่นอนครับเพชรสังวาลนี่ยาวใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย โอ้เสียหลักครับ ดูเหมือนว่าไฟนี้ หลักจะไม่ค่อยดีนะเพชรสังวาลโอ้โดนหมัดอีกแล้วครับ โอ้ดูหลุมหลวมดูยังไงไม่รู้ครับ อ่อยเหยื่อหรือเปล่านะมารอดูกันครับซ้าย ติดกับอรรถชัยเลยครับมานิ่งจัดเลยครับ ตี แต่เพชรสังวาลนี่สไตล์นี้อยู่แล้วครับโอ้จิ้มท้องโดนหมัดสวน คู่นี้นี่เชื่อได้เลยว่าจะต้องมีนับมีน็อกกันอีกหนึ่งคู่แน่นอนครับ สับใน ดูในกันบ้างครับ โอ้กล้ามเนื้อแผ่นหลังนี่เป็นน็อตมัดเลยครับสำหรับเจ้าอรรถชัยนะ ส่วนเจ้าเพชรสังวาลนี่ได้ยาวใหญ่ครับ โอ้ยแข้งขวาไป โอ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับ หันล่างไป โอ้ยอยู่ตรงบนเตะกระเด็นเลย <laughs> ถีบไปก่อนครับ ต่อยลำตัว แม่ยกนี้มาเน้นลำตัวครับ เพชรสังวาล ซ้าย อุ้ยซ้ายไปเหมือนกันครับเพชรสังวาล ทิ่มไป กับใน หมดยกที่3ครับ เอาละครับมาชมกันต่อยกที่4ครับ ตอนนี้นี่เพชรสังวาลนี่เป็นรองอยู่5ช่วงตัว6ช่วงตัวเลยทีเดียวครับ รอดูว่ายกนี้นี่จะออกมาแก้เกมเดินเกมยังไงครับเพชรสังวาล หันล่างครับ โอ้แต่เจ้าอรรถชัยนี่นิ่งจัดเลยครับไฟนี้ ต่อยลำตัวไปครับ โอ้ยโดนหมัดโดนหมัด ซ้าย เสียบเข่าขวาไป ตี อัดล่างไปครับ โอ้โหทุ่มทิ้งลงไปเลยครับเพชรสังวาล ไปครับเดินต่อครับ ซ้ายทุ่มทิ้งอีกแล้วครับโอ้โห โดนสองรอบแล้วครับ หันล่างไปครับ ขึ้นบน หันล่าง โอ้ยโดนหมัดหมัดสวนศอกสวนเข่าไปเลยศอกไป ไล่ทุบแล้วครับ เลือกขึ้นหน้าแล้วครับเพชรสังวาลมาดิ ทุ่มทิ้งลงไปเลยครับ โอ้โห ไปครับเดินต่อครับ ต่อยท้องแทงเข่า ขวางหลอกแม่ โอ้โหอาวุธเยอะจัดเลยครับเพชรสังวาล ขึ้นหน้าแล้วครับ เลือกขึ้นหน้าแล้ว แลกหมัดไป ยังนิ่งอยู่ครับ โอ้ยหน้าหงายเลยครับเพชรสังวาลเสียบเข่าสวนตีไป โอ้ย มาเล่นมาช่วงท้ายๆครับเพชรสังวาลตีตี ต่อยไว้ต่อยไว้ แต่ อรชัยนี่ก็มีสวนคืนโต้ตอบตลอดครับ ไม่ยอมให้ขาดทุนเหมือนกันครับ <laughs> จะทุ่มทิ้งแล้วครับหมดยกที่4ครับ เอาละครับมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับ โอ้ยตอนนี้เจ้าเพชรสังวาลนี่เป็นรองหลายสิบช่วงตัวเลยครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับ โดนหมัดอีกแล้ว กันชัยก็ไม่ยอมแลกแล้วครับยกนี้ โอ้เดินช้าไปหรือเปล่าครับเพชรสังวาล โดนจิ้มหน้าอีกแล้วครับ แอบมีเป๋อยู่เหมือนกันนะ โอ้โดนหมัดครับ ขี่ไปครับ ไป โอ้ยโดนดักที่หมัดอีกแล้วครับ นี่มีศอกกลับด้วยครับ โอ้แต่ยอมรับเลยครับเพชรสังวาลนี่ อึดถึกทนจริงๆอะ โอ้โดนเยอะเหมือนกันเลยครับไฟนี้ แต่ก้มหน้าก้มตาเดินต่อครับ ยอมรับหัวใจเลยครับ แต่อรรถชัยนี่ก็ไม่ตกใจอะไรเลยนะ ดูครับชกแบบชิวๆเลย สวมหมวกกันน็อกเดียวครับตอนนี้ ทิ่มหน้าไปโอ้ยโอ้ยเมาเลย เมาทิ้งท้าย <laughs> โอ้ยเดินเซเลยครับ โอ้สุดยอดหัวใจครับ ใจแกร่งจริงๆนะเพชรสังวาลโดนเยอะครับแต่ไม่ยอม ลงนะเอาเขายากจริงๆครับ รอดูผลคะแนนการตัดสินกันครับ แน่นอนครับหันไปทางมุมน้ำเงินครับ เป็นอรชัยครับผมเอาชนะคะแนนเจ้า เพชรสังวาลไปได้ครับ โอ้สุดยอดจริงครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ